สวัสดีครับ พบกับผมรายการคุยกับช่างพีนะครับ วันนี้ก็ผมอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับโครงการนะครับของขวัญประชาชนนะครับ6โครงการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะครับ ตรงนี้ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ตั้งแต่ปี 63 นะครับ ซึ่งบางโครงการเนี่ยก็หมดไปละสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 3 มกราคม 64 ก็มีนะครับ จะมีโครงการอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่ามีโครงการอะไรบ้าง ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะ มันมีนะไอโครงการที่เราได้ ฟรีมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งโครงการแรกนะครับฟรีค่าขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับครัวเรือนรายใหม่นะครับ ยกเลิกการจำกัดวงเงินที่ 75,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ โครงการที่ 2 ฟรีค่าก่อสร้างขยายเขตระบบไฟฟ้า 140 เมตรแรกนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟที่ต้องการขยายเขตระบบไฟฟ้าภายในระยะ 140 เมตรแรกนะครับ จากระบบไฟฟ้านะครับ เดิมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ โครงการที่3นะครับฟรีค่าก่อสร้างขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟเกษตรนะครับ เกษตรกร 80,000 บาทนะครับ ก็คือ PA จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายก่อสร้างระบบไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าภาคเกษตร ไม่เกิน 80,000 บาทต่อรายนะครับผม โครงการที่ 4 เพิ่งหมดไปนะครับชาร์จรถไฟฟ้านะครับเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2564 โครงการที่ 5 เพิ่มมิเตอร์เครื่องที่ 2 ให้กับผู้ใช้ไฟที่มีรถไฟฟ้านะครับผม โครงการที่ 6 นะครับเพิ่มคุณภาพบริการในการติดตั้งมิเตอร์นะครับสำหรับผู้ขอใช้ไฟใหม่ติดตั้งมิเตอร์รายใหม่เนี่ยกรณีไม่ต้องก่อสร้างขยายเขตนะครับหากผู้ขอใช้ไฟอยู่ในเขตเทศบาลเนี่ยให้บริการได้ภายใน 1 วันทำการนะครับกรณีผู้ใช้ไฟอยู่นอกเขตชุมชนนะครับให้บริการได้ภายใน 3 วันทำการนะครับ โครงการ 6 โครงการก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนโครงการที่ปัจจุบันเนี่ยที่ว่าร้อนแรงมากที่สุดก็คือ โครงการ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะครับ สวัสดีครับ